มารู้จักเส้นทางการเมืองของคุณอนุทินชาญวีรกูล ปี 2547 เริ่มเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ต่อมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และกลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้ง เมื่อปี 2549 พรรคไทยรักไทยถูกยุบค่ะ เขาถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปี และหันไปทำธุรกิจครอบครัว ปี 2556 กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ปี 2562 ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ดูแลโควิด-19 และผลักดันกัญชาเพื่อการแพทย์ ปี 2566 ขึ้นเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก่อนลาออกกลางปี 2568 ล่าสุดนี้ปี 2568 ค่ะ ก้าวขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ร่วมตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยกับพรรคประชาชน